กลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวขานรับแนวนโยบายของรัฐบาลต่อการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญที่เข้ามาแย่งงานแย่งอาชีพคนไทย แต่พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมจึงมีการตั้งข้อกล่าวหากับบริษัทที่คนไทยเป็นเจ้าของว่าเป็นอ้างยี่ ซึ่งทันทีที่มีข่าวปรากฏออกไป ได้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวจีนที่จะเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเป็นตัวบ่งชี้ว่าแนวนโยบายนี้เดินทางมาถูกทางแล้วหรือไม่ไปติดตามเรื่องนี้ครับ
ทัวร์จีนช็อก พวกเขาสงสัยว่าโปรแกรมทัวร์ที่จองไว้ล่วงหน้าหลายเดือนจะต้องยกเลิกหรือไม่ สื่อจีนประโคมข่าวตำรวจท่องเที่ยว ตรวจค้นบริษัท โอ เอ Transport และบริษัทในเครืออีก สี่ บริษัท ในข้อหาอ้างยี่ ข้อหาที่ตำรวจท่องเที่ยวกล่าวหาผู้บริหารบริษัทซึ่งเป็นคนไทย สำหรับชาวจีนแล้ว นี่คือข้อหาที่รุนแรง
ท่องเที่ยวนี้อ่อนไหวมาก สื่อออกไปข่าว บางครั้งสื่อนี้ออกไปก็ไม่ตรง บางครั้งสื่อนั้นออกไปก็ไม่ตรง ก็เหมือนกับที่บางครั้งสื่อกฎหมายของไทยนี้มีเกี่ยวกับเรื่องพูดบอกเออคุณเป็นอังยี่อธิบายไปภาษาจีนที่เมืองจีนเขาก็นึกว่าเป็นมาเฟียบริษัทผมที่โคกันน่ะเขาก็โทรโทรมาเฮ้ยผู้ประกอบการพวกคุณเป็นมาเฟียทั้งหมดเหรอ ผมบอกไม่ใช่ แล้วผมก็อธิบายไม่ถูก บอกไม่ใช่ ผมก็ต้องบอกกับเขา เขายังมีทัวร์เยอะแยะที่ยังไม่ออกมา แล้วผู้บริโภคเขาเห็นสื่อออกมาแล้วเขาเขาตื่นไปเมืองไทยนี้ปลอดภัยไหมอะไร ที่จริงมันไม่เกี่ยวข้องกัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากอบการวัฒนวรางกูลบอกว่า จากข่าวที่ออกไปไม่กระทบต่อยอดจองของบริษัททัวร์
ต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาทมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราต้องรีบศึกษาเลยว่ามันจะมีผลกระทบอะไร ทำยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ขณะที่ตำรวจไล่ล่ากลุ่มบริษัท โอ เอ Transport แต่เมื่อไม่นานมานี้รองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคนหนึ่ง ลงเรือสำราญล่องลำน้ำเจ้าพระยาในงานเปิดตัวบริษัทท่องเที่ยวยักษ์ใหญ่ของจีน ผู้ประกอบการบริษัททัวร์คนไทยอย่างน้อย สามร้อย บริษัท กำลังเฝ้าจับตา เพราะในวงการต่างทราบดีว่า พวกเขาจะโดนกินรวบ และไม่รู้ว่ามาตรฐานทางกฎหมายในข้อหาอ้างยี่หรือนอมินีอยู่ตรงไหน
ผมในฐานะที่กำกับดูแลอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นการเข้าไปทำการ ผูกขาดตัดตอนนะครับโดยใช้ราคาซึ่งมันต่ำเกินความเป็นจริงนะครับเข้าไปยึดครองตลาดถึงผมณวันนี้ผมดูก็ ผมว่ากว่าครึ่งหนึ่งของตลาด รถทัวร์เมืองไทยเนี่ยเป็นเป็นเป็นรถของบริษัทนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราเป็นการปัดกวาดบ้านของเราปัดกวาดอุตสาหกรรมของเราให้มีความโปร่งใสมีความถูกกฎหมาย
กว่าผู้ประกอบการไทยจะมาถึงวันนี้ได้ พวกเขารับทัวร์ทั้งรัสเซีย เกาหลี ไต้หวัน และจีนที่เพิ่งจะมาบูมเมื่อไม่กี่ปีนี้ การไล่ล่าจับบริษัทคนไทยกำลังส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ จะเกิดอะไรหากผู้ประกอบการไทยท้อ พนักงาน ครอบครัวจะทำอย่างไร แต่ก่อนจะล้มหายตายจากวงการทัวร์ อย่างน้อยต้องทำความเข้าใจให้สาธารณชนเข้าใจทัวร์ศูนย์เหรียญ อำพลแซ่ตันจากบริษัท วี แอล ซี สนับสนุนการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญ และเขาได้เข้าให้ปากคำกับตำรวจแล้วด้วย
ถ้าถ้าจะเล่าถึงทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ย น่าจะ สามสี่สิบ สามสิบปีก่อนมั้งตอนนั้นเมืองจีนเขา เอาเงินออกมาไม่ได้เข้มงวดมาก และส่วนมากจะ ให้เขา ถือออกมาจ่ายที่นี่ และตอนนั้นเขาก็พูดกันทัวร์ศูนย์เหรียญ แล้วหลังจากหลังจากมาหลังจากผ่านไปสิบปี ก็เริ่ม เริ่มที่ ค่าทัวร์ผู้ประกอบการเก็บไม่ค่อยได้ คือตอนนั้นไอ้เมืองจีนเนี่ยเขาเข้มงวดที่เงินโอนเข้าโอนออก เก็บไม่ค่อยได้แล้วจะไปเก็บก็ลำบาก แล้วก็ ต้อง คิดอะไรที่จะให้เขา นำเงินนี้ออกมาค่าใช้จ่ายมันมีอยู่แล้วรายการนี้เป็นรายการแบบโล่งๆ แค่มีห้องมีอาหารและที่เหลือที่จะเพิ่มลงไป เราก็ต้องบอกกับ ตรงนั้นคุณต้องเอาอันนี้เหมือนกับใช้ค่าแทนไปค่าทัวร์เอาออกมาให้เรา ห้องบางครั้งเราอยู่ห้าดาว สามพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาทอย่างต่ำ แล้วค่ากินค่าเข้าวางค่านี้ต้องเงินทั้งหมดและหลังจาก ปัจจุบันที่ เกี่ยวกับเรื่องศูนย์เหรียญที่บอกมีทำไหมข้างนอกมี แต่ว่าพูดตรงๆผู้ประกอบการนี้เยอะ หลายประเทศมันก็ทำกันเราเป็น ประชากรไทย เราก็ไม่รู้ศูนย์เหรียญเขาทำกันยังไงกันแน่ลูกค้าผมเองอ่ะเขาถามเฮ้ยคนอื่นข้างนอกทำราคาต่ำศูนย์เหรียญอย่างนี้เราบอกเราไม่เป็น
<laughs> หนึ่งองค์ประกอบที่ตำรวจท่องเที่ยวนับรวมเข้าเป็นข้อหาอ้างยี่คือ บังคับซื้อสินค้า สุรชาติมรกตเดโช จากบริษัทเอเวอร์ทรานบอกว่าความจริงกฎหมายท่องเที่ยวจีนคือผู้กำหนดห้ามนำลูกทัวร์จีนออกนอกโปรแกรมทัวร์
ครับกฎหมายจีนเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันเริ่มจากในประเทศก่อน การท่องเที่ยวในประเทศของจีนนะครับก็เกิดปัญหานะฮะก็คือว่าลักษณะคล้ายๆกันนะฮะเขาก็แข่งขันกันทางด้านราคาเหมือนอย่างที่ว่าพอแข่งขันกันเสร็จแล้วนะครับทำไปทำมาเนี่ยราคาทัวร์เนี่ยมันถูกมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เกิดการพาไปอย่างนี้นะฮะพาไปซื้อของพาไปซื้อของเนี่ยแต่ตอนนี้ของเขาชัดเจนนะครับผมเพราะว่าของเขาจริงๆแล้วนั่นบังคับจริงๆ พอหลังจากที่มีการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวจีนไปทางกรมการท่องเที่ยวจีนเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็ออกกฎหมายมากฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่ากฎหมายเขาเรียกควบคุม มาตรฐานคุณภาพของการท่องเที่ยวจีน กฎหมายฉบับนี้ออกมาเมื่อ ปี สองห้าห้าหก เนื้อหาของเขาหลักๆนะครับก็คือว่าเพื่อที่จะยกระดับมาตรฐานของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ควบคุมเกี่ยวกับควบคุมเกี่ยวกับคุณภาพของการท่องเที่ยวป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวของเขานี่นะถูกหลอกลวงอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเรื่องการร้องเรียน ซึ่งในกฎหมายนี่เขาก็จะมีการระบุของทางจีนก็จะมีการระบุเรื่องค่าทัวร์ห้ามต่ำกว่าเท่าไหร่อย่างนี้นะฮะซึ่งกฎหมายฉบับนี้ก็ห้ามต่ำกว่า สิบแปด ยู เอส สมัยก่อน ซึ่งทางพวกผมเนี่ยก็ แต่ละบริษัทที่มาทุกวันนี้นะครับดำเนินการตรงตรงตามที่ทางรัฐบาลจีนต้องการทุกอย่าง ตั้งแต่เราทำมานี่เราก็พยายาม เดินเดินให้ตรงตามกรอบนะครับที่เขาตั้งเอาไว้ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะว่าเราจะรักษาตลาดนี้ให้มันดีที่สุดไม่ให้มันวายไม่ให้มันเสียไป
บังคับซื้อร้านเนี่ย ไม่มีบังคับอยู่แล้วผมอยู่ในวงการนี้ประมาณก็มีตั้งแต่สามสิบปีมาบังคับไม่ได้คือไอ้รายการที่จีนเขาก่อนที่เขาจะออกมา ตั้งแต่ปีสองพันสิบสาม มีไอ้ กฎหมาย ท่องเที่ยวของจีน ที่ทำออกมาเนี่ยเขาจะระบุไว้เลย รายการนี้มีอะไร ไปไหนใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณ แม้ที่เข้าไปไหนเข้าร้านไหนทำอะไรเขามีระบุมาทั้งหมดเราต้องตามรายการไป สมมุติเราทำผิด เราไม่ได้ไป เราก็ต้องให้อธิบายให้แขกฟังทำไมที่ไปไม่ได้บางครั้งรถติด บางครั้งฝนตกหนักเราไปไม่ได้ต้องยอมให้พยายามพูดกับ นักท่องเที่ยวบอก ให้เซ็นชื่อ เป็นอันนี้ยืนยันบอกเป็น รถติดไปไม่ได้จริงๆอันนี้ ที่กฎหมายนี้มันเข้มงวดครับ
เจ้าของบริษัททัวร์อีกคนหนึ่งที่บอกได้ว่าไม่สามารถบังคับซื้อบังคับขายสินค้าได้ ราคาสินค้าขึ้นอยู่ที่ความพึงพอใจไม่มีการรีดไถลูกทัวร์เพราะกฎหมายจีนกำหนดไว้ห้ามทำเด็ดขาด วิชัยแซ่ลู่จากบริษัทโกลเด้นบิลเลียนขยายความให้รู้ อะไรคือค่าทัวร์แฟร์
คือหลักๆเนี่ย เขาต้องมีค่าทัวร์แฟร์อยู่แล้ว ทีนี้ก็ขึ้นกับลูกค้าว่า เขาจะจ่ายเท่าไหร่ ค่าทัวร์แฟร์สูงเขาต้องการยังไอประเภทพักโรงแรมห้าดาวสี่ดาวเงี้ยก็แล้วแต่ตามราคาเข้าไปฮะลูกค้าต้องการพักสี่ดาวแล้วก็ให้ราคาสี่ดาว ต้องการห้าดาวก็พักห้าดาว
แต่คำว่าอ้างยี่นี่มันแรงนะครับผมในในส่วนของพวกเราเป็นชาวเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกหลานคนจีนนะครับผมคำว่าอ้างยี่เราฟังแล้วรู้สึกว่ามันก็ยังฟังแล้วรู้สึกมันแรงอะนะครับกับพวกเรามันไม่ยุติธรรมกับพวกผู้ประกอบการที่เขาทำทัวร์แบบนี้โดยบริสุทธิ์ใจโดยสุจริตนะครับตรงจุดนี้นะครับ แล้วมันก็จะรุนแรงไปถึงชื่อเสียงของเขาอะไรพวกนี้นะครับซึ่งชื่อเสียงนี่มันแก้ลำบากนะครับผม นะครับอย่างโดนประณามว่าเป็นอ้างยี่เสร็จปุ๊บนะครับหลังจากนั้นบอกว่าไม่ใช่แล้วนะครับแต่มันเสียไปแล้วนะครับชื่อเสียงตรงนี้นะครับผมแล้วใครจะรับผิดชอบแล้วครับตรงนี้
ในช่วงหน้าไปดูนะครับว่าในขณะที่ประเทศไทยกำลังต้องการรายได้จากการท่องเที่ยวแต่เรากลับปราบปรามบริษัทซึ่งเป็นบริษัทคนไทยซะเอง ส่วนต่างชาติกำลังอ้าแขนรับนักท่องเที่ยวชาวจีน เรื่องนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรติดตามได้ในช่วงหน้าครับ การแย่งชิงตลาดกลุ่มทัวร์จีนภายในประเทศเข้มข้นดุเดือด ขณะที่บางบริษัทโดนเจ้าหน้าที่ของรัฐตรวจค้นถี่ยิบแต่บางบริษัทยังคงเปิดให้บริการได้ตามปกติ จนเกิดข้อเปรียบเทียบว่าเกิดอะไรขึ้นกับกรณีนี้
ข้อกล่าวหาอ้างยี่ที่ตำรวจท่องเที่ยวชี้มาที่ โอ เอ คือให้ใช้รถโดยไม่คิดค่าเช่า
ตัวแทนของ
เป็นเป็นตัวแทนโอเอนะ
ครับคือคณะกรรมการธุรกรรมของปปงได้มีมติให้ยึด รถยนต์นะฮะ ของบริษัท โอ เอ ทรานสปอร์ตพวกนะฮะ เราก็มา ยึดทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คัน
ตามหมายค้นเนี่ยบอกว่าตรวจยึดทรัพย์สินตามคำสั่งของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้คือคำสั่งคำสั่งบอกว่าที่ส่งมาด้วยคือบัญชีทรัพย์สินผมขอดูหน่อยครับว่าสิ่งที่จะเอา
ได้ได้
นี่เราเราเราถือว่าเราทำ
ขั้นตอนถูกต้องถูกต้องถูกต้องใช่ครับ
งั้น
เป็นเป็น
โอ เอ ของเรานะครับเริ่มต้นมา สามสิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยด้วยรถบัส แปดสิบ กว่าคัน และก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เรามีรถบัสถึง หกร้อย คัน ตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้นมาในประเทศไทย แล้วล่าสุดนักท่องเที่ยวกลุ่มจีนเนี่ยนิยมที่จะเดินทางมาเป็นกรุ๊ปทัวร์ดังนั้นเนี่ยทางบริษัทของเราจึงได้ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ โดยการที่ต้องกู้หนี้ยืมสินจากสถาบันการเงินของประเทศไทย แล้วก็ซื้อรถบัสเพิ่มเติมขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเรามีรถบัส สองพันแปดสิบ คันครับ รับทุกคนนะครับ ทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคน ทางเราเองเนี่ยก็เคยรับและก็ใช้มีการให้บริการกับทางหน่วยรัฐเป็นเสมอมาครับ ทุกปีก็จะมีให้กับทางทททหรือแม้แต่ทางตำรวจก็ตามครับ
กิตพลซื่อสัตยวงศ์ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดอ้วนชิว ลูกค้าเก่าแก่ของ โอ เอ ยืนยันว่าใช้รถทุกคันต้องเสียค่าเช่า
ลูกค้าเนี่ยเขาไม่อยากใช้ จัดระบุอะเขาไม่ค่อยอยากใช้ที่อื่นเพราะว่ารถเก่ามันเยอะ ใช้แล้วเสียมั่ง เก่ามั่ง แล้วกลับไปแขกก็ complain ทาง โอ เอ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วรถใหม่หมดเลยต่อปาร์ตี้นะเราคิดเป็นต่อปาร์ตี้ก็อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย แต่ถ้าว่าถ้ามีนอกเส้นทาง อย่างเช่นไป เสม็ด ไปเกาะช้างก็จะต้องจ่ายเพิ่ม เป็นระยะทางนะ
ข่าวมาบอกว่า โอ เอ ให้ใช้รถฟรีเลยนะครับ พี่ไม่ได้ใช้รถฟรีเหรอครับ
ไม่นะครับ ต้องเสียตังค์ครับ
มีใครได้ใช้รถฟรีไหมครับ
ตั้งแต่ใช้มาไม่เคยฟรีครับ
สิบกว่าปีมา รถทัวร์ของไทยเนี่ย ถ้ามาเปรียบเทียบกับ ประเทศอื่นจะด้อยกว่า ด้อยกว่าเยอะ แล้วก็ เราเจอปัญหาอย่างนี้เยอะเช่ารถจากข้างนอก ไปไหนเดี๋ยวแป๊บเดียวเสีย แล้วเรื่องเกี่ยวกับ รถติดเสียปั๊บทั้งวันรายการก็เดินไม่ว่าเดินไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะเข้ามาเยอะ แล้วจีนแดงเขาก็มีสมมติเขาจะทำทัวร์กับผมเขาจะเซ็น contract กับผมเขาต้องมา survey ก่อน นะเขามา survey โรงแรมนี้ใช้ได้ไหมมาตรฐานห้าดาวไหมมาตรฐานสี่ดาวไหม แล้วก็จะ survey อ่าโอเค อ่าบริษัทรถทัวร์ มาตรฐานไหมเขาจะไปดูรถ อ่าแล้วบริษัทร้านไหนที่มาตรฐานที่เขาจะลงไม่มีใบอนุญาตของรัฐ ยอมรับไหมอย่างนั้น โอเคทั้งหมด อยู่ที่เมืองจีนเขาโอเคมาตรฐาน แล้ว ถามบอกเราไปลงได้ไหมเราก็ต้องทำ contract ไปลง ถ้าลงได้เราก็เซ็นสัญญา เซ็นสัญญาโอเครายการนี้มีอะไรมีอะไรไหมต้องระบุไว้อยู่ในรายการ
บริษัท โอ เอ Transport เขา ทำกิจการเกี่ยวกับรถเนี่ยมานานมาก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วฮะ แล้วก็ รถของเขาเนี่ยจะอัปเดตเรื่อยๆ ก็คือจะใหม่เรื่อยนะฮะ แล้วก็ทางลูกค้าไต้หวันเนี่ยเขาจะเรียกรถเป็นหลัก ถ้ารถเก่าเขาจะไม่มาเขาจะไม่เอา แล้วทางของบริษัท โอ เอ เนี่ยรถเขาถือว่าใหม่ ถ้าพูดถึงในตลาดทั่วไปนะเพราะเราก็ใช้หลายๆเจ้าอยู่ และคนขับของเขาก็จะมีประสบการณ์ และอีกอย่างที่สำคัญก็คือว่าเขาสามารถควบคุมพนักงานขับรถเขาได้ พวกกินเหล้าอะไรพวกกินยาอะไรพวกนี้จะไม่มี ที่สำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องขโมยของ ของบริษัท โอ เอ จะไม่มีได้ยินเรื่องเรื่องพวกพวกนี้เลยฮะ เราก็เลยถือว่าโอเคของของรถของบริษัทนี้ดีด้วยโอเคทุกอย่างก็ perfect ก็ก็ใช้ของเขาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ ไม่ได้ใช้หมด ถ้าเขาเหมารวมมันก็ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องฮะเพราะว่าอย่างพวกบริษัทนอมินีที่เป็นมีคนจีนเป็นเจ้าของในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่นะฮะแต่ว่าในในลูกค้าของ โอ เอ ทั้งหมดอะไรพวกนี้ฮะที่มาเช่ารถกับเขาเนี่ยคนไทยก็เยอะครับ คนที่เปิดบริษัทถูกกฎหมายก็เป็นส่วนมาก
แม้การมุ่งตัดตอนทัวร์ศูนย์เหรียญของตำรวจจะทำลายระบบนิเวศการท่องเที่ยว แต่ผู้ประกอบการทัวร์ยังสนับสนุนให้ปราบปรามนอมินีตัวจริง
วงการเนี่ยจะมีกลุ่มคนดีและไม่ดีทำถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย ทีนี้โอเคว่าผมจะยกตัวอย่างเช่นว่ามันตลาดมันกว้างตลาดมันใหญ่ การรองรับ แล้วก็โอเคเป็นโอกาสช่องทาง ซึ่งสามารถว่าโอเคคนต่างชาติจะเข้ามาทำธุรกิจได้ แล้วก็ไปต่อยอด อาจจะโอเคมาเปิดบริษัททัวร์ต่อทัวร์ทัวร์เสร็จปุ๊บอาจจะไปเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็แตกสาขาไปเรื่อยๆแต่ถามว่าศูนย์เหรียญมีไหมผมเรียนตามตรงว่ามีนะฮะมีแต่ว่าโอเคเราต้องแยกกลุ่มนะฮะบางกลุ่มอย่างเช่นคนไทยอย่างอย่างพวกผมเนี่ยคนไทยเนี่ยผมไม่สามารถที่จะทำศูนย์เหรียญได้เพราะว่าเรียนตามตรงผมไม่สามารถไปเอาเงินที่จากไหนจะมาเลี้ยงกินอยู่ฟรีทั้งหมดผมไม่มีปัญญานะฮะกำลังเงินไม่พอเพราะฉะนั้นผมจะพวกผมจะทำที่ถูกต้องมีคุณภาพกินดีและอยู่ดีเพราะพวกในฐานะพวกผมคนไทยนี่คือหม้อข้าวของของเราถ้าเราไปทุบมันซะมันก็จะแตกพอแตกเสร็จแล้วทุกคนรุ่นต่อไปก็จะไม่มีอะไรเลยนะฮะถามว่าโอเควันนี้ทัวร์ที่เข้ามาเยอะมีคุณภาพก็มี เอฟ ไอ ที ก็มีซึ่งมาเองจองตั๋วเครื่องบินมาแล้วเรามีรถบริการรถรับส่งโรงแรมจองโรงแรมมันก็มีเยอะนะมันมีหลายกลุ่มหลายประเภท
ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานบอกกับเราว่าตำรวจไม่ได้เลือกปฏิบัติหลังจากเราตั้งคำถามว่าทำไมเลือกค้นเฉพาะกลุ่มบริษัท โอ เอ และบริษัทในเครือเท่านั้น
ตั้งข้อหาอ้างยี่ของเจ้าของสถานที่เนี่ยมัน มันเข้าองค์ประกอบเพื่อที่จะให้เขานำไปสู่การยึดอายัด ทรัพย์สินของเขาด้วยไหม
คือคือไอ้เรื่องยึดทรัพย์สินเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าในเรื่องการสอบสวนรวบพยานหลักฐานเนี่ยเอ่อเราสอบสวนรวบพยานหลักฐานได้แค่ไหนก็แค่นั้น เอ่อนะ
แล้วก็ในส่วนของการที่เจ้าของเนี่ยเขามอบตัวเนี่ยการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เป็นการแสดงความใจก็ก็ถือว่าเรื่องที่ดีเพราะว่าถือว่าเขาปฏิบัติตามกฎหมาย
อือฮึ
ถูกไหมครับในในการมอบตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ยินดีเลยนะผมผมก็ยินดีเขาด้วย
อือฮึ ครับ
เพราะว่าเขาปฏิบัติตามกฎหมายนะฮะแต่มาเมื่อมามอบตัวมาแสดงตัวแสดงตนเราก็ต้องต้องสอบสวนปากคำเขาให้ความเป็นธรรมเขาให้เขาได้มีสิทธิ์ชี้แจงข้อกล่าวหาทั้งหมดถูกไหมครับ
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นกระบวนการของพนักงานสอบสวนสนพญาไท
ครับ
นะ
กรณีของร้านที่เป็นร้านจิวเวลรี่ในย่านนี้มีเยอะ แต่ว่าการเลือกที่เข้ากลุ่มเฉพาะกลุ่มเดียวเนี่ยมันทำให้ตำรวจเนี่ยโดนตั้งข้อสังเกตว่าเลือกปฏิบัติไหม
อ๋ออย่างนี้ไม่มีเรื่องปฏิบัติอย่างเงี้ยผมก็เรียนนิดนึงว่าที่ไม่มีที่ไม่เลือกปฏิบัติเพราะว่าเราไม่ได้ดำเนินการเพียงที่เพียงที่เดียวนะครับก่อนก่อนหน้านี้เราดำเนินการทุกพื้นที่นะฮะ
อือฮึอือฮึ ครับ
พัทยาดำเนินการมาแล้ว
อือฮึ
นะฮะอย่างบริษัทอื่นเราก็ดำเนินการอย่างเหมือนกันอย่างภูเก็ต
อือฮึ ครับ
เราเราตรวจห้าบริษัทเลย
อือฮึ
จะเป็น ห้างลี่ไปคิงพาวเวอร์เราตรวจหมด
อือฮึ
นะฮะเราเราตรวจหมดแต่เพียงที่นี่เรายังไม่ได้ตรวจ
ครับ
แต่ว่าเมื่อเมื่อมีการร้องเรียนเมื่อมีการเมื่อพบเมื่อศาลออกหมายจับหมายค้นเราต้องมา
อือฮึ
นะอันนี้เราเรามาโดยโดยอำนาจศาลโดยโดยโดยกรอบของกระบวนการกฎหมาย
ครับ อือฮึ
การตรวจค้นของบริษัททั้งสองครั้งคือ ยี่สิบสี่ สิงหาคม และ สามสิบ สิงหาคม เหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตน และให้สื่อมวลชนประโคมข่าวจนเกิดความตื่นตระหนก
แล้วจะให้ความอุ่นใจกับผู้ประกอบการธุรกิจอย่างนี้เนี่ย เขาจะต้องมีเวลาในการชี้แจงหรือว่าเราจะตรวจสอบ มีเวลา timing ให้เขาไหมว่าเขาจะต้องจะต้องชี้แจงได้เมื่อไหร่เพราะว่า
อ๋อมี
ถ้าเผื่อเขาโดนเข้าอาทิตย์เว้นอาทิตย์อย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะทำให้คนที่เป็นผู้ประกอบการเขาก็จะไม่มั่นใจไม่ไม่ใช่เหมือนเจ้านี้นะฮะที่อื่นด้วยครับ
ครับครับคืออย่างนี้เอออย่างนี้นะฮะเออเราจะไม่ไม่ทำอย่างนั้นนะฮะ
อือฮึ
คือหมายว่าในวันนี้ที่เรามาเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่มานั้นนะผมผู้การรองผู้การนะครับ
ครับ
วันนี้ในเมื่อศาลออกหมายค้นเราต้องมา
อือฮึ
นะฮะการออกหมายค้นเนี่ยศาลอนุมัติหมายค้นให้เป็นการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแต่แต่เราจะไม่ไม่ทำให้กระทบบรรยากาศในการท่องเที่ยว
อือฮึ อือฮึ
นะครับนะ
ครับ
นะเราเราทำเพื่อจะให้เกิดความมั่นคงทางการท่องเที่ยวนะฮะเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจ
อือฮึ ครับ
นะว่าการประกอบธุรกิจในมิติการท่องเที่ยวทุกประเภทนะเป็นการประกอบธุรกิจโดยชอบกฎหมาย
ครับ อือฮึ
ถ้าส่วนไหนที่ผิดกฎหมายเนี่ยเราจะต้องต้องทำความจริงให้ปรากฏ
ครับ
อย่างนี้เช่นนี้เนี่ยเมื่อมีการออกหมายจับเนี่ยเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้มากที่สุดให้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับในการที่จะที่จะนำเข้าสู่ศาล
อือฮึครับ
ถูกไหมครับนะยิ่งเราทำเร็วเท่าไหร่เนี่ยคือเขาบอกว่าหลักเนี่ยยิ่งเราสอบสวนเร็วเท่าไหร่เนี่ยความเป็นธรรมยิ่งเกิดนั่น
<laughs> ข้อหาที่ตำรวจกล่าวหากลุ่มบริษัท โอ เอ รับเฉพาะทัวร์จีนไม่ให้นักท่องเที่ยวชาติอื่นหรือคนไทยเข้าร้าน แต่เราพบความจริงที่ตรงกันข้ามคือ เมื่อพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานนำตำรวจทหารเข้าตรวจค้นในรอบที่สองคือวันที่สามสิบสิงหาคม มีการแจ้งความดำเนินคดีไกด์ชาวเวียดนามที่สน.ศรีษะจระเข้น้อย ตามที่ลงบันทึกประจำวันไว้มีหลักฐานอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นข้อหาของตำรวจที่บอกว่ารับเฉพาะทัวร์จีนนั้นจึงผิดไปจากความจริง
การปราบปรามและจับกลุ่มบริษัทรถทัวร์อย่างไม่รอบคอบอาจจะส่งผลกระทบต่อบริษัททัวร์จีน ที่จะนำนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งจะกระทบด้านรายได้ของประเทศในวงกว้าง
เราได้สอบถามผลกระทบจากผู้ประกอบการทัวร์ พวกเขาอยากให้เข้าใจวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของคนจีนและไทยควรเปิดตาดูการแข่งขันที่ขณะนี้หลายประเทศต่างแย่งชิงนักท่องเที่ยวชาวจีน
ทั่วโลกตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี ก็ต้องอาศัยอะไรฮะนักท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเป็นตัวเสริม พอเสริมเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยการแข่งขันมันก็สูง ว่าการแข่งขันสูงเสร็จปุ๊บมันก็เป็นเทคนิคของการตลาด โอ เอ จะเป็นเป้าใหญ่อุปรากรเขาทั้งหมดมันจะครบวงจรมากกว่า ไม่ว่าจะรถนักท่องเที่ยวเข้ามา ทุกคนมีผลประโยชน์ทั้งหมด airline สนามบินค่าจอดใช่ไหมฮะ แล้วก็การที่ว่าคนขับรถ คนรถก็ต้องไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขาใช่ไหมฮะแล้วก็ทุกที่ไม่ว่าโรงแรม ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว ยกตัวอย่างเช่นสวนนงนุช ใช่ไหมฮะข้ามเกาะ ดูโชว์ทิฟฟานี่ดูโชว์กระเทย อันนี้คือรายได้เข้ามาของประเทศทั้งหมดครับอยากให้ แยกว่าโอเคอะไรเป็นอะไร เพื่อจะได้รู้ตอนนี้กลายเป็นว่า คนไทย ทะเลาะกันเอง ใช่ไหมฮะ รัฐบาลไม่ใช่ว่าโอเคให้สมานฉันท์เพื่อปองดองเพื่ออะไรแล้วแต่ที่ตอนนี้กลายเป็นว่า เออ ว่าโดน โดนคือว่าอาจจะแบบทำนองว่าเออจะล้มช้างหรืออะไรแล้วแต่แต่ผมคิดว่าเออมันไม่ค่อย ไม่ค่อยตรงประเด็น
กระทบแน่นอนครับ เพราะทุกวันนี้เนี่ย ต่างประเทศเนี่ยก็มีการเดินทางในลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาท่องเที่ยวประเทศไหน ประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดบริษัทชั้งอย่างเราเนี่ยที่ให้บริการกับนักท่องเที่ยวมาถึง สี่สิบ ปีแล้ว ยังโดนกล่าวหาหรือว่ามีปัญหาขนาดนี้เนี่ยทางเมืองนอกก็จะสั่นคลอน
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Nation X-Files รายการที่จะสืบเสาะเจาะเรื่องร้อนล้วงลึกประเด็นดัง สัปดาห์หน้าเราจะสืบเสาะล้วงลึกเรื่องอะไรนั้น ติดตามเราได้ทุกวันจันทร์ สี่โมงเย็น